สวัสดีค่ะ มาพบกับบรรณารักษ์พี่เล็กใน Review Feel Mix กันนะคะ วันนี้จะมาแนะนำตำราเรียนกระบวนวิชา LAW 1106 ประวัติศาสตร์กฎหมายไทยและระบบกฎหมายหลัก แบ่งการเรียบเรียงตำราออกเป็น2ตอน ตอนที่ 1 ประวัติศาสตร์กฎหมายไทย ตอนที่ 2 ระบบกฎหมายหลัก โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการศึกษาวิวัฒนาการกฎหมายไทย อิทธิพลของกฎหมายต่างประเทศในกฎหมายไทยโบราณ การแบ่งสมัยสำคัญในประวัติศาสตร์กฎหมายไทย ศึกษาตัวอย่างกฎหมายไทยโบราณบางลักษณะ เช่น ละเมิดสัญญา อิทธิพลของกฎหมายต่างประเทศและวิวัฒนาการของระบบกฎหมายไทยยุคหลัง เปรียบเทียบระบบกฎหมายหลักที่สำคัญของโลก เพื่อทำความเข้าใจกับอิทธิพลและแนวโน้มของกฎหมายไทยในปัจจุบัน โดยศึกษาระบบกฎหมายโรมาโนเยอรมนิก กฎหมายแองโกลแซกซอน กฎหมายสังคมนิยม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตำราวิชานี้จะทำให้นักศึกษาได้รับความรู้ทางกฎหมายในอดีต ทั้งกฎหมายเก่าของไทย และที่มาของระบบกฎหมายหลัก น้องๆนักศึกษาและผู้สนใจ สามารถมาใช้บริการตำราเรียนได้ที่ชั้น 3 ห้องสมุดวิทยาเขตบางนา ได้ในวันและเวลาทำการ แล้วพบกันนะคะ